ไผที่มีผู้ใดออกแบบขี้ลายโพด โอ้ยอย่าสิเอิ้นคู่มือต่อซ้ำนั่นเบรกกากมากไม่ต้องไม่ต้องมีเบรกหรอกเนาะของคือเหลือ
เหลือเต็มเลย กลับไปเอาอีกรอบต้องได้แล้วจังหวะนี้ต้องได้แล้วต้องได้แล้วต้องได้ได้
เดี๋ยว
เออได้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 เออ อืม อืมอืม เย้หลุดออกมาแล้ว
ทางนี้เดี๋ยวมันหมุนออกคือกันแม่นบ่
มันออกคือกันไม่ใส่สองขางเลย
เย้หลุดออกมาแล้วปึ๊บ
จังซี่บ่คุณ
ทำไมมันรูใหญ่จังมันน่าจะ
ฮะมันอยู่ในทางนอกตัวนี้ทางนอกเลยเนาะ ลักษณะนี้บ่
มันคือกันสองขางเลย
ให้มัน
อันนี้ส่วนประกอบเบรกกัน
<laughs> หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วเบรกกากมากไม่ต้องไม่ต้องมีเบรกหรอกเนาะ
<laughs>
ไม่ได้
จักรยานเฮงสวย
เบรกกากมาก
เบรกเบรกหลุดสายเบรกดึงไม่มา แล้วก็ตาก็ต้องไปเอาประแจที่อื่นมา
เป็นตะหวานเถอะปะ เอาขึ้นเนี่ย
กระโปรงสีชมพู
พลาด
ออกบ่
เอาละ มันต้องใช้เบรก
ไม่ต้องใส่เบรก
จักรยานอะไรนะล้อถีบเห็นป่ะ
จักรยานรถที
เออบ่ได้เอาละ เดี๋ยวปอกไปเอามาให้ตัวนี้
ทำอยู่หรอปะ
ตัวนี้มันเสมอกันบ่เสมอกัน มันเสมอแล้ว
มันจะเมื่อดีละ
ดิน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 
หมุนกับหมุนมาเนี่ยโหเนาะ จะบาทเลย หุ่น
เจ็ดร้อย
เอามันก็ถือ
ก็นั่นแหละครับ
มันถือกับกอมันเจ็ดยากเลยตา
<laughs> ก็นั่นแหละ
แต่มันถือว่าแต่กอมันยากตัวนี้
สาเหตุ
ไว้ถ้าพุ่นไว้ถ้าพุ่นเขา
เอ้ย
ก็ของมันขี้ได้
อย่าดูถูกฝีมือการช่าง
งมกับอาทิตย์มันมาแบบบ่มีหยังเลยได้ดินี่ เฮ็ดให้มันเป็นจักรยานได้เลยนี่
<laughs>
โอ้ยอย่าสิเอิ้นคู่มือต่อซ้ำนั่น
ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะ
ได้แล้วหรือเปล่า
เอาจริงๆซ้ำนี่มันก็ปั่นได้แล้วเลย เบรกมันได้หลายที่ไอ้สปริงสปริงมันไปไหน
อยู่นี่อยู่ พ่อดึงสายเบรกมาต่อใส่ปุ๊บอาที่เดินกลับอาที่เดินไปนู่นพอเดินกลับมาไอ้นี่หลุดออกมาเลย
ของคือเหลือ
เหลือเต็มเลย
เอามันก็ลื่นเนาะ
เดี๋ยวหมามันจะงับ
นะครับบีบเบรกแล้วสปริงกันเด้งอ๋อสอดตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลย ตัวตัวนี้ไหมเกี่ยวตัวนี้ไหม
นลินนลินไปบ้านยายทวดกับแม่ไหม
ไอ้ตัวนี้แม่นอยู่ครับคือ ผมว่ามันต้องเอาเข่ามันมันเฮ็ดหม่องไว้ให้ใส่บ่นี่
บ่มีบ่มีเกี่ยว
นี่ดิ
มีอยู่บ่
มีหม่องให้อันนี้อยู่ครับแต่ว่าก็อันนี้ก็เกี่ยวละนี่
เกี่ยว
หมายถึงว่าอันนี้อันนี้เกี่ยว
เอ้ยธรรม ธรรมดามันต้องมีรูด้วยเนาะ
ครับอันนี้ละเกี่ยว
เกี่ยว เดี๋ยวเราหมุนตัวนี้เข้า เห็นไหมครับ
แต่ว่าอันนี้ขันบ่ได้มันบ่มีหกเหลี่ยม
ผมเดี๋ยวเดี๋ยว
หกเหลี่ยมน้อยๆพอเลย
เดี๋ยวขอหาครับ
ลำบากขาอีกแล้ว
บ่เห็นมันเด้งเลยตา
มันเบรกตัวไหนเบรกตัวหลังตัวหน้า
ตัวหลังนั่นแหละ ว่าผมต่อใช้ตัวนี้เนาะ
ติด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 
บ่
โอเคครับกลับมาแล้วครับเมื่อกี้เมมเต็มครับ <laughs> กลับมาแล้ว
วัดตัวใหญ่ จะเอามาวัดตัว
โอ้ยหาเอ้ย ที่ยังเห็นสี่วะ
วัดขา
คือบ่เฮ็ดน็อตซื่อๆเนาะ
เออ
ทำโรงเรียนทำไม
เจ๊ยัง
ยังไม่เสร็จลูก
ไม่เสร็จลิน
รอ
แล้วรอรอปั่นเหรอคะ
รอ
คนรอก็ท้อเป็น
ตัวไปไหน
รอค่ะ
นั่นได้แล้วดีแล้ว
เฮ้ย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 ได้แล้ว
ดึงให้มันตึงได้แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวต้องหามาอีก
แต่ว่า
ได้แค่ตัวนี้ได้แค่ตัวนี้คนละเบอร์
ข้างในก็มีได้เบรกข้ามปูน นี่
เก้าปู
นะโอ้ตาย
นี่เด้ กันนี่แหละ
ตัวนี้อีก โอ้ยตาย ตัวนี้ว่าบิดต้องหาตัวนี้ต้องหาตัวนี้ตัวนี้ให้ได้
บ่มีเนาะมันก็บ่ให้ว่าเราอุปกรณ์แต่สร้างยากว่า
ที่จะดู
จริงๆควรจะบอกแน่ว่าใช้ประแจเบอร์โอ้ตัวนี้คือเป็นตายากแต่บัดนี้
อะไรเนี่ยกิ่ง
ก็ต้องไปร้านซ่อมจักรยานบ่
กิ่งเหรอครับ
ร้านซ่อมบ่
ทำไมทำไมมันดังอย่างนั้นน่ะ
อันนี้โอ้ยอันนี้อยู่เฮียนพี่
ทำไมมันกิ้งกิ้งกิ้งอย่างนั้นน่ะ
เอาตัวไหนมาคุณหน่อยได้นี่ ตัวนั้นตัวนี้
อะไร
นี่น็อตตัวนี้
บ๊ายบาย
เออ
ใส่ข้างหลังหรือใส่ข้างหน้ามันเลย เอาเอากลับใส่ข้างหน้ามันเลยบ่
ตัว
มาตรงกันสิ
ตัว
หนึ่งห้าเก้า
เอาอันนี้เราคันเอาสิ
เอ้ามันแม่นพูดเลยโอ้ตัวนี้ต้องตัวนี้ต้องเอียงตามสิบ่เอียงตามรอบบ่
มันก็สิอยู่รอนี่แล้วครับนี่กลับใส่กัน
แม่นบ่มันเอียงตามรอบบ่
ดึงกลับดึงกลับ
แปดเก้าสี่
บ่เดี๋ยวมันก็อยู่จังซี่เด้ออยู่จังซี่ตัว
จะสี่เลยบ่
ลินลินมันจะล้ม
เอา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 คันตัวนี้ก่อน
มีแปดมี
ธรรมดากันนะพี่มัน
มีแปดปี
อ๋อตัวนี้ตัวนี้สิบีบตัวนี้เห็นปะ
ครับแม่นครับ
ไปลูกมามามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่จับต่อ
เดินเท้าไหมเดินเท้าก่อน
ต้องใส่แล้ว
มาลูกมา
อ่ะ
เดี๋ยวแม่เราตามมาก่อนนะ มามา
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าพอขับแล้วแม่ขับสวนกลับมา
เอาขึ้นมา
ทีนี้ต้องใส่ยังไงพี่อาทิ
ใส่แล้วครับ สายเบรกอีกสาย
นี่แหละใส่สายเบรกนี่แหละ แน่นอนว่ามันต้องไล่ลงไปอย่างนี้
อ่ะ
เอามาใส่เหมือนกับฝั่งนั้นแหละนี่มันต้องเอามาเข้ารูนะ เอานั่นจับ มันคม มันคม
ทำไมเรามีความพยายามจัง
อืม ดูมีความพยายามมาก ดูมีความพยายามมากหรอ
แล้วคนที่เขาประกอบเก่งๆประกอบขาอย่างนี้เขาเขาจะทำไวขนาดไหน
ก็อาจจะชินนี้ลูกอะไรที่เราทำประจำ เราก็จะเก่งมันต้องเอาดึงทางไหนมันก็ทางนี้ด้วยล่ะ ต้องดึงตัวไหนล่ะ
งึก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 
เออเออเออ พ่อก็คิดว่ามันเอาใส่นี่เลย
อันนี้งานมั่วนะครับ
งานมั่วดู ตอนนี้เราทำงานมั่วนะครับแบบคิดว่าครับใช้ความรู้สึก คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับอาศัยความรู้สึกเอา ไม่ได้อาศัยความเป็นจริงเลย ดีแต่ว่าตอนเด็กเคยซ่อมจักรยาน ตอนเด็กพ่อปั่นจักรยานนี่ซ่อมเอง พ่อซ่อมเป็น ปะยางเอง
เออ
บีบไหม
เอ่อบีบไหมเนี่ย บีบแล้วบีบแต่ทำไมฝั่งนี้เหมือนบีบไม่โดนเลย
บีบไม่โดนเลย
เนี่ยฝั่งฝั่งเนี้ยมันมันบีบฝั่งนี้มันบีบไม่โดน
ฝั่งนี้ก็ไม่โดน
อ้าว
มันจะต้องใส่มันจะต้องบีบบีบนี้ไว้แล้วก็ค่อยขันอันนี้ มันต้องดึงกว่านี้ อันนี้มันดึงน้อยไป มันไม่เด้งมันไม่ถึง
ใช่มัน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 ไม่ถึง
มันไม่ถึง เดี๋ยวเอินเบรกเลยแบบนี้มันไม่ถึงล้อละมันจะเบรกตรงไหนมันไม่ถึงล้อนี่
เบรก เบรก
มันที่มีไว้ยังสันมีไว้บ่เกิดประโยชน์ได้สันเนี่ย
บ่ถึงหรอก
ก็ถึงล้อเนาะ
ตัวนี้เขา
มันต้องเอาตาตากำมันเข่านี่ผมจะไปผมจะดึงใหม่
อ่า ได้ เย่ได้เบรกแล้วแต่เหลือตรงนี้
นี่ละตรงนี้ล่ะต้องไปหา
เออนี่เอาไปแจหก หกเหลี่ยมเมียงไผที่มีผู้ใดออกแบบขี้ลายโพด
ตัวนี้มีอยู่ตัวนี้ตัวนี้นี่เลย แล้วตัวนี้นะ มันต้องไปหาร้านสร้างอีก
ออกแบบจังไดให้ใส่ประแจหกเหลี่ยมหมู่มันหายาก อิหยังมาเนี่ยอะไรคือเหลือปะเนี่ย
คือตอนแรกเราใส่ผิดฝั่งใช่ไหมตอนแรกเราเราไปแปะด้านหน้า
ใช่เราคิดว่าจะอยู่ได้นานไม่ใช่
เราเอาไปแปะผิดฝั่ง เรามาสูบลมกัน
แจก็บ่มีครับ
บ่ใส่ตะแกรงคุณหนึ่ง ตะแกรงหลังไหม
บ่ใส่หัวมันดอกมันยาก มันจะได้มากนี่อีก ไม่ไปมาสอนดอก
แม่นเลย
ฟู
ไม่ไปมาสอนดอกถ้าปันผู้เดียวนี่ก็เป็นเถอะ
มันจะเบอร์อะไรคุณหน่อยตัวนี้ เอามาหลายตัว
มาได้หลายตัว
เอาเอามาเดา
ตัวตัววังหันนั้นน้อยกว่าแม่นบ่
น้อยกว่าเขามีอยู่ในห้อง
แต่ก็เบิ่งว่าเอาตัวนี้ไปเอาใหญ่กว่านี้นะ เพราะว่าตัวตัววังหันน้อยกว่า
แกบับเบิ้ล
นี่ไงเขาเขามาติดตามนี่มันก็เป็นเบอร์
เออติดตัวนั้นมันติด
อ๋อ อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยลองก็ได้
นี่ ตัวนี้มันน้อยนะคุณหน่อยนี่ตัวใหญ่คนนี้น้อยหนึ่งนี่พอดีเลยนี่
คือตัวนั้นไปนำ
เออ
ว่าเอาตัวใหญ่มีความคิดอยู่ว่าสิซื้อไปแจหกเหลี่ยมอยู่ไว้
นี่ไงวันเนี่ยวันที่เราได้ใช้ นะครับ
นี่ขันออกเอานี่ยัดใส่แล้วก็ขันใหม่
ตามมาแล้ว
โอ้ดีพอดีเลยคุณหน่อยเอามาตัวเดียวก็จบแล้ว
เอามานี่ซะแล้วคือว่า
<laughs> ไม่ต้องเอากลับไปคืนเด้อ
เอายกจักรยานเนี่ยมานี่แล้วคือว่า
<laughs>
อย่างมันมีอีกนี่นี่มันมีอีกอันนึง
มาที่อะไรอีก
นี่
โอ้